ท่านไม่ชอบผมไม่เป็นไร แต่ท่านไม่ชอบประเทศของท่านไม่ควร
แต่ละคนที่ผ่านกระบวนการเลือกตั้งมาได้นั้นก็ไม่ได้มาโดยง่ายๆพูดง่ายๆก็คือท่านทั้งหลายต่างมีวุฒิภาวะอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าวุฒิภาวะความเป็นผู้แทนราษฎรนี้ประชาชนที่เลือกเราก็จับตามองใครที่ประพฤติปฏิบัติตนไม่เหมาะสมประธานคุมไม่ได้แต่ประชาชนก็คุมได้ครับ
เรื่องต่อไป เดี๋ยวเสียงดังไปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มันไม่ได้พูดนานแล้วไง เอาละผมก็เป็นตัวตนของผมเหมือนกันเขาบอกให้ผมสุภาพเรียบร้อยนี่ผมยิ้มอยู่นะเนี่ย